ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานเจียวพซอยผมออสพันลีครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮี้ยนดุหลอนครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ระหว่างปากน้ำฝั่งเหนือ 6 นะครับ เขตตลิ่งชันนะครับ ซึ่งเข้ามาภายในซอยประมาณ 100 เมตร อยู่ฝั่งขวามือก็จะเห็นศาลศักดิ์สิทธิ์ ในย่านนี้นะครับ ครับตอนนี้ที่ผมมานี่ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ครั้งแรกก็มากลางคืนนะครับ ครั้งนี้ผมมากลางวันนะครับ ก็ มีอะไรเปลี่ยนไปมากครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมมาเนี่ย ก็มีแค่ศาล มีแค่ ต้นไม้นะครับ ยังไม่เห็นศาลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีศาลขึ้นมานะครับ อยู่ระหว่างด้านข้าง คาดว่ามีคนนำมาถวาย นะครับ ครับภายในก็ จะมี รอบๆนะครับ รอบๆนี่ก็จะมี ชุดไทย ห้อยไว้เต็มไปหมดนะครับ มีผ้าสามสี มี น้ำแดง มีของเล่นของกุมารนะครับ คือศาลแห่งนี้ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าชื่อศาลอะไร ครั้งแรกที่ ผมผ่านไปเนี่ย ก็เห็น ก็เลยแวะ แนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ของแต่ละย่านนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการ รับชมด้วยนะครับ ถ้าเกิดหากใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ เพราะว่าของนี้สิ่งอย่างนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมก็มีเพียงแต่ได้แนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละที่นะครับ แล้วก็ศาลแห่งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นมีกุมารอยู่หลายองค์นะครับ ก็ ถามคนผ่านไปมาในเส้นทางนี้ เขาก็บอกว่า ศาลแห่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ บางครั้งเขาก็เอาน้ำแดงมาไหว้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะบนเรื่อง บนบานศาลกล่าวเรื่อง ค้าขายนะครับ หรือ เกี่ยวกับโชคลาภ นะครับ ถ้าเกิดใครผ่านไปมาในเส้นทางนี้ก็แวะเวียนมาสักการะบูชาได้นะครับ เพราะว่า ก็ถือว่าศาลแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง นะครับในย่านนี้นะครับ ที่ผู้คนนับถือนะครับ ช่วงนี้ช่วงเฮี้ยนดุหลอนนี่ก็หมดเวลาแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆกันนะครับ หรือเราจะไปลงพื้นที่ เกี่ยวกับแนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะครับช่วงนี้ก็ สวัสดีครับ